One, two, three, My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she really wanna, but can't stand to see me walk out the door. Don't try to fight the feeling, 'cause the thought alone is killing me right now. Thank God for mom and dad for sticking two together, 'cause we don't know how.
แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณนะครับที่ลิงแสมต่างๆนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างๆที่นำกล้วยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นอาหารของผมเนี่ยนะครับมาให้นี่นะครับ ลิงแสมบริเวณแถวตรงนี้เนี่ยนะครับเขาชื่นชอบในการที่จะทานปูแล้วก็แมงดาทะเลนะครับ วิธีการจับของเขาเมื่อปูลงหลุมลงไปในหลุมเนี่ยนะครับเขาก็จะเอามือล้วง แต่ถ้าเขาล้วงไปแล้วแล้วปูมันอยู่ลึกเกินไปเขาก็จะเอาหางของเขาซึ่งมีความยาวกว่ามือเนี่ยหย่อนลงไปในรูปูเนี่ยนะครับ แต่พอ หางลิงหย่อนไปที่รูปูนะครับ ปูก็จะหนีบหางขึ้นมา เขาก็จะนำมาทานเป็นอาหารนะครับ
ลิงแสมเป็นลิงที่มีหางยาวที่สุดในบรรดาลิงทั้ง 5 ชนิด หาพบได้ในบ้านเราครับ ตามชายฝั่งทะเล ป่าชายเลน และตามริมน้ำ พฤติกรรมเป็นลิงที่อยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่ 5-6 ตัว ไปจนถึงหลักร้อย จะมีจ่าฝูงเป็นลิงตัวผู้ขนาดใหญ่ ร่างกายแข็งเข้ม เป็นหัวหน้า และมีสิทธิผสมพันธุ์กับตัวเมียในฝูงได้มากที่สุด
Tears I cried. This is what you are. This is what you are.
หลายคนคงอาจเข้าใจหรือรับรู้กันบ้างพอสมควรแล้วนะครับว่าสภาวะโลกร้อนเป็นเช่นไร ส่วนใหญ่คนไทยเราด้วยกันเองคงอาจจะเพิกเฉย นั่นก็อาจเป็นเพราะว่าประเทศไทยของเราอยู่ในเส้นศูนย์สูตร อยู่ในเขตร้อนชื้น เคยชินกับสภาพอากาศร้อนๆอยู่แล้ว หากแต่เราสังเกตกันให้ดีๆนะครับว่าในทุกๆปีบ้านของเราจะมีอากาศร้อนขึ้นตามลำดับ ดินฟ้าอากาศปรวนแปรอยู่บ่อยครั้ง สาเหตุนั้นเนื่องมาจากหมู่มวลมนุษยชาติของหนึ่งปากท้องก็ต้องการพลังงานต่อหนึ่งหน่วย ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่าจำนวนประชากรโลก 10,000 ล้านคนที่อยู่บนโลกใบเล็กๆใบนี้ แล้วปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา นั่นก็คือสภาวะของก๊าซเรือนกระจกออกมาพร้อมๆกันแล้วล่ะก็ เราก็คงไม่ต้องคิดกันเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่พวกเราก็ทำกันอยู่ทุกๆวัน
Take me up and let me down. Hold me when I'm sad. Take my eyes
เดิมชาวบ้านส่วนใหญ่บริเวณแถบนี้มีอาชีพทำการประมงจับสัตว์น้ำนำมาเพื่อยังชีพแต่เนื่องด้วยสาเหตุจำนวนสัตว์ในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นลดจำนวนลงบวกกับอัตราค่าน้ำมันที่ทวีคูณสูงขึ้นจึงต้องผันอาชีพมาทำการประมงตามฝั่งชายทะเลนั่นก็คือฟาร์มหอยแมลงภู่และหอยนางรม
บริเวณตรงนี้นะครับที่เราเห็นภาพกันอยู่เนี้ยอันนี้คือซุ้มกอต่างๆที่เป็น ที่ชาวประมงได้มาทำไว้เก่าแล้วนะครับอันนี้เป็นของเก่าซึ่งก็มีตัวหอยแมลงภู่ซึ่งมาทำสร้างเชื้อหรือลูกเขาเนี่ยครับเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมและพี่พานเนี่ยนะครับจะพาไปดูช่วงที่เขาเอาไม้ลวกมาเกาะใหม่ๆเนี่ยนะครับเห็นตามข้อมูลที่พี่พานบอกว่าเขาจะมาเกาะไว้ตั้งแต่เดือน8เดือน9นะครับก็คือเดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยนะครับประมาณ1ปีชาวประมงของที่นี่นะครับเขาถึงจะเก็บขึ้นมาได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ตรงไม้ลวกที่เอามาเกาะใหม่นั้นมีลักษณะเป็นยังไงไปดูกันครับไปพี่พานโก ตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไกลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับถ้าเรามาช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกหรือช่วงเช้าผมเชื่อว่าณบริเวณตรงนี้น่าจะเป็น location ที่งดงามทีเดียวเลยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของชาวชุมชนแถวนี้นะครับนี่ก็คือหอยนางรมนะครับ เวลาเรามาแล้วเราจะได้เห็นฟาร์มในระยะใกล้ขนาดนี้นะครับฟาร์มหอยนางรมใกล้ขนาดนี้นะครับเราต้องมาช่วงเวลาก่อนเที่ยงนะครับนี่ก็เป็นเที่ยงพอดีนะหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะได้ไปดูซิว่าที่เขาบอกว่า กระเตงเป็นยังไงกระเตงจะคล้ายๆกับกระต๊อบอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่าตรงนี้ก็คือเป็นฟาร์มเพิ่งสร้างเพิงขึ้นมาคล้ายๆห้างเนี่ยนะครับห้างของพวกนักล่าสัตว์เนี่ยครับเอาไว้คอยดู วิวทิวทัศน์ต่างๆแล้วก็คอยดูที่ว่าลักษณะธรรมชาติต่างๆนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือจะทำให้ฟาร์มนั้นเกิดขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากระเตงนี่มันจะคล้ายๆกับกระต๊อบหรือเปล่า เมื่อกี้ที่ผมได้บอกเกริ่นนำไว้แล้วว่ากระเตงจะคล้ายๆกับกระต๊อบหรือเปล่า ตามความเข้าใจผมครับตอนที่ผมมาดูแล้ว ก็คือกระต๊อบเนี่ยแหละครับแต่เขาเรียกว่ากระเตงสาเหตุที่เขาเรียกว่ากระเตงก็คือชาวบ้านชาวชุมชนแถวนี้เขาสร้างมาเพื่อเอาไว้เป็นที่ตรวจการดูฟาร์มหอยของเขาต่างๆนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อชุมชนที่นี่ทำการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เขาก็เลยพาทำเจ้ากระเตงที่เนี่ยกลางคืนเอาไว้ตรวจตาต่างๆนะครับส่วนกลางวันก็เป็นที่ทานอาหารกลางวันสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หมู่บ้านที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่นู่น ไปดูกันครับว่าข้างบนจะวิวสวยขนาดไหนขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆ การมาเที่ยวอย่างนี้นะครับแล้วมีอาหารหลังจากที่เราตากแดดเหนื่อยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเจออาหารอย่างนี้ เป็นคุณคุณก็พอใจครับมา ทานกัน ดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่มากินข้าวบน กระเตงแห่งนี้นะครับอาหารกลางวันเขาจะเก็บใส่ถุงเพื่อนำกลับจากกลางทะเลไปเก็บไว้ที่ชายฝั่งผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะที่ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็สอนให้เด็กๆพวกนี้ที่ได้มาท่องเที่ยว เขาได้เรียนรู้ไปโดยปริยายโดยที่เขาไม่ได้มีการเสแสร้งเขาไม่ได้ถามอะไรเขาจะช่วยกันเก็บ ใส่ถุง อย่างนี้ครับผมว่าเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จะสอนอะไรได้ดีและอีกอย่างหนึ่ง ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะได้เห็นภูมิทัศน์ต่างๆที่ดีไปจน อีกนานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าเพียงแค่เล็กๆน้อยๆถ้าทุกคนช่วยกันผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการรักษาธรรมชาติต่างๆไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันครับ หลังจากที่เรารับทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไป ผมเชื่อว่าน่าจะไปปลูกป่าชายเลนกันเนาะเขาว่ากันว่าไฮไลท์ตรงปลูกป่าชายเลนเนี่ยครับทีเด็ดเลยทีเด็ดจะเป็นไงจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราช่วย หรือเล่นกันบ้างจะเลอะเทอะขนาดไหน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวไปชมกันต่อช่วงที่ 2 ของกิจกรรมของที่นี่ครับ